จุดเริ่มต้นของการปฏิบัติที่สำคัญที่สุด ไม่ว่าเราจะปฏิบัติแบบไหนมาก็ตาม แต่ถ้ามาสนใจที่อยากจะปฏิบัติตามหลักการพระอาจารย์ให้ได้ผล หนึ่งระลึกถึงพระรัตนตรัยทางใจให้แนบแน่น ด้วยการระลึกบทพระรัตนตรัยที่ว่า พุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ระลึกบทนี้ย้ำย้ำซ้ำซ้ำย้ำย้ำซ้ำซ้ำตั้งแต่นอนหลับท่องไปจนหลับตื่นขึ้นมาก็ระลึกบทนี้ได้ พอตื่นขึ้นมาระลึกบทนี้ได้ เข้าห้องน้ำแปรงฟันล้างหน้าทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำอะไรเสร็จสิ้นแล้วในระหว่างนั้นก็ระลึกย้ำย้ำซ้ำซ้ำไม่ได้เป็นความผิด หลายคนบอกว่าโอ้ไม่อยากระลึกในห้องน้ำกลัวว่ามันจะมีโทษมีบาปไม่ดีพระพุทธเจ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้นพระองค์บอกว่าพึงระลึกทั้งกลางวันและกลางคืนพึงระลึกทั้งยืนเดินนั่งนอนพึงระลึกแม้กระทั่งเธอกินดื่มทำพูดคิดเหยียดคู้เหลียวแลกระทำอะไรอยู่ก็ตามสามารถระลึกได้ฉะนั้นระลึกย้ำย้ำซ้ำซ้ำรับประทานอาหารก็ระลึกอย่าคุยกันเยอะเวลากินข้าวระลึกพระรัตนตรัยเยอะๆเสร็จจากการรับประทานอาหารไปล้างถ้วยล้างชามก็ระลึกพระรัตนตรัยล้างถ้วยล้างชามเสร็จก็เตรียมตัวไปทำการทำงานก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยในระหว่างนั้นขับรถไปทำการทำงานก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยทำการงานอยู่ก็ทำการงานให้เต็มที่ไม่จำเป็นต้องระลึกถึงพระรัตนตรัยแต่ถ้าเว้นหรือระหว่างนั้นไม่ได้ทำการทำงานก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยแม้ช่วงเวลาอันสั้นก็ตั้งจิตระลึกถึงพระรัตนตรัยเสร็จแล้วนั่งรถกลับบ้านก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยเข้านอนก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยหลับไปก็หลับไปพร้อมกับพระรัตนตรัยตื่นขึ้นมาก็ทำแบบเดิมอีกอันนี้คือพื้นฐานเบื้องต้นที่เราควรจะมีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกว่าการเข้าถึงพระรัตนตรัยได้ชื่อว่าเป็นโสดาปัตติมรรค คำว่าโสดาปัตติมรรคคือเส้นทางหรือหนทางเข้าไปสู่ความเป็นพระโสดาบันพระอาจารย์จึงบอกว่าพระรัตนตรัยเป็นประตูเดินเข้ามาสู่พระพุทธศาสนาหรือเดินเข้ามาสู่เส้นทางอริยมรรคชาวพุทธที่จะเป็นชาวพุทธในพุทธศาสนาได้จะต้องเริ่มจากการเป็นผู้มีพระรัตนตรัยทางใจยึดพึ่งอย่างแนบแน่น